ตื่นมาอาราธนาศีลแล้ว ดีแล้ว ไปกับศีลกับธรรมอยู่กับศีลกับธรรม คนเราต้องเลือกเส้นทาง ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคือการเดินทาง เส้นทางมีเยอะแยะ เส้นทางมีเยอะแยะเหมือนกับสายน้ำก็มีหลายสาย รวมอยู่ที่จุดเดียวกันเหมือนกับเส้นทาง เส้นทางก็มีหลายเส้นหลายสาย เส้นทางที่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อมีขวากมีน้ำก็มีเยอะแยะ แต่ว่าทาง เส้นทางของธรรมะเส้นทางของชีวิตจิตใจนี่ก็ต้องเลือกเหมือนกัน ชีวิตคือการเดินทาง เราต้องเลือก แม้อาหารความเป็นอยู่ ปัจจัยทั้งสี่มีมาเราก็ต้องเลือกเหมือนกับเราเลือกมาทำบุญนี่แหละ เลือกแต่ของดีๆเลือกแต่ของ มีค่ามีประโยชน์สำหรับสุขภาพกาย แต่เส้นทางของชีวิตนะเราก็เลือกอย่างนั้นนะแต่เส้นทางของจิต ของใจเราก็เลือกเอาศีลเอาธรรมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งมีสรณะมีที่พึ่งคนเรามีต้องมี ที่ยึดถือที่เหนี่ยวเอาไว้ มีสรณะมีที่พึ่งเอาไว้นะ ถ้าปล่อยไปตามยถากรรมปล่อยไว้ตาม ลมตามแรงอย่างว่าเหมือนกับจอกเนี่ยนะ ยิ่งจิตใจเลยนะ ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสรีระตัวตนเนี่ย ชอบเที่ยวคนเดียวไปไกล เที่ยวคือมันคิดมันนึกมันปรุงมันฟุ้งมันแต่ง เที่ยว การท่องเที่ยว ของจิตของใจนี่ไม่มีจุดหมายปลายแผนไม่มีจุดหมายปลายทาง จะว่าเกาะเป็นเกาะที่ พึ่งได้แท้จริงก็ ยังไม่มั่นใจว่ามัน เกาะอะไรเกี่ยวกับอะไร มันไปได้สารพัดว่างั้นนะ การท่องเที่ยวของจิตของใจแต่ทาง เดินของ ชีวิตเนี่ยเขาเดินไปตาม เส้นทาง ก็มีอยู่แล้วจุดหมายของ ส่วนรูปส่วนนามมีเกิดมีดับ เป็นของ คู่กันอยู่แล้ว แต่เรื่องของจิตใจนี่ไม่รู้จะไปเกาะไปเกี่ยวไปเที่ยวกับอะไร เอาอะไรเป็นที่ยึดถือเหนี่ยวเอาไว้ นั่นแหละ ฉะนั้นพวกเราทั้งที่ชีวิตเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเป็น จึงมี คำสอนของศาสดาของจากท่านผู้รู้ พุทโธนี่แปลว่าผู้รู้ ท่านตะเกียกตะกาย ก็แหวกว่ายเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละสอแสวงหาที่เกาะ หาที่พึ่ง จนได้ที่พึ่ง อันแท้จริง เป็นที่พึ่งอันปลอดภัยแล้วงั้นนะถ้าได้เกาะเกาะที่ปลอดภัย ถ้าเป็นภพเป็นชาติก็เป็นภพที่ปลอดภัย เป็นจิตที่ เกาะศีลเกาะธรรมนี่แหละนะ อย่างพวกเรา ได้ สมาทาน สมาทานมยังพันเต มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณถายะ นี่แหละ จะเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นเกาะ ที่พึ่ง แต่ที่พึ่งคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พึ่งได้จริงนะ พึ่งได้จริง พึ่งกับ แนวทางของท่านผู้รู้ท่านรู้จริงถึงได้ไปพ้นก็คือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระ อรหันต์เนี่ยแหละ คนเราเกิดมาต้องหาที่พึ่งที่แรกทางชีวิตก็ถึงพึ่งบิดามารดา ต่อมาก็พึ่งพาอาศัยความเป็นอยู่อาหาร ต่างๆแต่ที่พึ่งของจิตของใจนะเพราะจิตใจมันไม่เหมือนรูป มันเที่ยวคนเดียวไปไกล ไม่มีสรีระตัวตน มองเห็น ได้ด้วยตาไม่ได้มองเห็นด้วยตาไม่ได้ จะสัมผัสด้วย มือด้วยอะไรก็ไม่ได้นะต้องสัมผัสด้วยสติด้วย สมาธิด้วยปัญญาเรื่องใจเป็นของละเอียดอ่อนเป็นของ ลึกล้ำสลับซับซ้อนมากอยู่ท่ามกลางของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมีอยู่ ไม่เคยสาบสูญไม่เคยตายว่างั้นนะไม่เคยมีป่าช้า มันจึงเที่ยวไปเล่ร่อน ไปมี สารพัดที่มันเล่ร่อนนะท่านว่า ท่านจึงหา ปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นท่านจึงหา ให้มีสรณะเป็นที่ เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นที่ยึดที่เหนียวเอาไว้ ท่านจึงเปรียบว่าจิตใจไม่มีสรีระตัวตน ชอบเที่ยวคนเดียวไปไกลไม่มีเกาะมีดอน นะ ถ้าใครมีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญา สังวรสำรวม เรื่องจิตใจนี้ได้ผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร เพราะอยู่ในโลก ทั้งสามโลกธาตุล้วนแล้วแต่อยู่ใน เงื้อมมือของพญามัจจุราชคือในสายตาของพญามัจจุราชสายตาของมารทั้งนั้นล่ะ มารคือความแก่ความเจ็บความตายความพลาดพรากสารพัด มารเนี่ยเราเกิดมาในท่ามกลางแห่งมารอยู่ในท่ามกลางแห่ง ไม่เป็นที่ น่าไว้ใจว่างั้นนะถ้าจิตของเราไปเกี่ยวไปเกาะเอาไว้ นั่นนะ ก็ถือว่าอยู่ในเงื้อมมือของพญามัจจุราชคือมาร ฉะนั้น พระพุทธเจ้าคือปราชญ์ทั้งหลายผู้ท่านรู้จริงถึงได้ท่านจึงสอนให้เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เราไปกับศีลกับธรรมตื่นเช้าก้าวหน้า ให้พัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆให้มีทานก่อนกินมีศีลก่อนไปสอนใจตนเอง รักษาใจตนเองรักษาจิต รักษาใจตนเองด้วยศีลด้วยธรรม ชีวิตที่เราดูแลก็จะปลอดภัยจิตใจของเราก็จะปลอดภัยจากพญามัจจุราชคือมาร มารตามไม่เห็นเหมือนกันนะตามไม่เห็นนะเพราะเรามีที่หลบภัยหลบ พญามัจจุราชนะ ถ้าเราเข้าไปถึง ความลึกมันเรียกว่าที่ปลอดภัยก็คือมีสติ มีสมาธิมีปัญญานั่นแหละ <coughs> นั่นแหละเป็นที่ปลอดภัย ยิ่งหนีจากโลกทั้งสามนี่ มนุษย์โลก กามโลกพรหมโลกอย่างนี้เป็นต้นนะ หนีจาก โลกทั้งสามนี้ได้นั่นนะถึงโลกุตระ ธรรมโลกุตระนั่นนะนั่นยิ่งไม่มี น้ำมารจะตาม ไม่ถึงว่านะตามหาไม่เจอนะ นั่นพระพุทธเจ้าท่านถึงจุดนั้นแล้วท่านจึงประกาศศาสนธรรมคำสอนเอาไว้ให้รู้จักมีทานมีศีลมีภาวนาไว้ เพื่อจิตใจของเราจะอยู่ด้วยความปลอดภัยอยู่ด้วยความสบายหายห่วงหายจากบ่วงหายจาก ห่วงแห่งมารว่างั้นเถอะ หายจากน้ำมือน้ำ สายตาของพญามัจจุราชคือ ไม่อยู่ในเส้นทางของพญามัจจุราชคือมาร ไม่มีความแก่ไม่มีความเจ็บไม่มีความตายนะเพราะพระพุทธองค์ทรง บัญญัติพระศาสนาสอนเอาไว้ชี้เอาไว้มรรคตัวเส้นทาง ให้พ้นจากมารนั่นแหละ แต่เราเกิดมาแล้ว มันก็อยู่ในเส้นทางของมารอยู่แล้วแต่ว่า ให้เรียนรู้เรื่องเส้นทางของมารคือ มันไปยึดไปเที่ยวไปเกี่ยวข้องกับ เรื่องรูปเรื่องนามสังขารเป็นต้นนี่แหละ รูป เกิดมาแล้ว คือสังขารมันก็มีแก่มีเจ็บมีตายมีความพัดพราก แต่การปฏิบัติตามแนวของพุทธะ มันจะรู้ยิ่งกว่านั้น จะหลุดไปจาก ในความไม่มีการยึดมั่นสำคัญหมายว่ารูปเป็นของ ที่ยึดได้ที่แท้จริงที่อาศัยได้ที่แท้จริงเพราะรูปมัน มีจุดหมายปลายทางของเขามีความเกิดความเสื่อม ในตัวของมันอยู่แล้ว ไม่ว่าอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะ มีรูปอยู่ที่ใดมีนามอยู่ที่ไหน ย่อมอยู่ในสายตาพญามัจจุราชผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพุทธะของผู้รู้นี่นะ ก็จะแยกออกไปใจก็จะแยกออกไปแยกออกไป ถ้าแยกไม่ได้อยู่กับพุทโธธัมโมสังโฆไว้ มีศีลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวไว้มีธรรมเป็นเครื่องระลึกนึกมาประพฤติปฏิบัติเอาไว้ ก็จะพ้นจากบ่วงของมารในสายตาของพญามัจจุราชคือมารเหมือนกันนะ ผู้ใดจะ มีสังวรสำรวมระวังจิตดวงนี้ใจดวงนี้ได้ นะอยู่กับพุทโธพุทโธเป็นต้นธัมโมสังโฆเป็นต้นนั่นแหละผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงของมารมันว่างั้น บ่วงมันมีเยอะในโลกใบนี้ เขาจะดักเอาไว้ ดักเอาไว้ดักเอาไว้เอารูปเป็นเครื่องดักเอาไว้เอานามเป็นเครื่องดักเอาไว้เอารูปเอาเสียงเอากลิ่นสัมผัสรสอาหารที่มนุษย์ สัตว์ทั้งหลายต้องการปรารถนาหากันเอาไว้เอาไว้ดังนั้นถ้าใครสนใจหรือพอใจกับรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์ไม่พิจารณาให้แยบคาย ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละที่ออกจากบ่วงที่นี้ที่พ้นจากบ่วงจากบ่วงจากห่วงว่านะ นะก็ดักเอาไว้ดักเอาไว้ดักเอาไว้ ทำมนุษย์สัตว์โง่เขลาเบาปัญญาย่อมไปติดกับที่เขาดักเอาไว้อย่างที่ว่านี้ จนได้ว่างั้นนะเนี่ยมนุษย์ทั้งโลก อยู่ในเงื้อมือของพญามัจจุราชเรียกว่าเขาดักบ่วง เอาบ่วงหรือว่า ดักเอาไว้ดักเอาไว้ ถ้าเราไม่ เอาทำคำสอนของแนวทางของพระพุทธศาสนา ถึงยังไงก็ติดบ่วงจงได้ ลิ้นดิ้นไม่หลุดว่างั้นนะ เพราะบ่วงของพญามัจจุราชเนี่ยเขาโอ้ แยบคายหรือว่าแน่นหนามั่นคงจริงๆนะโลกทั้งโลกสัตว์เกิดมาทั้งสามโลกธาตุนี้ย่อมอยู่ในบ่วงของพญามัจจุราชทั้งนั้น ถ้าใครไม่มีพุทโธภาวนาธัมโมสังโฆเอาไว้ ไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในการ ภาวนาไว้แหละนั่นแหละผลสุดท้ายก็ติดบ่วงจนได้นะฉะนั้นมีศีลมีธรรมเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เรียนรู้เอาไว้นั่นนะเพื่อจะ ไม่ไปในเส้นทางของพญามัจจุราชที่เขาดัก บ่วงหรือ เครื่องมือของพญามัจจุราชนั้นๆเอาไว้นะเอาตั้งใจมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ม
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
มีสรณะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวไว้ตลอดชีวิต ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองทุติตติเอา เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเอาไว้ ยึดเอาไว้ถือเอาไว้ ฝากเป็นฝากตายเอาไว้ ในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ เอาไว้นะ ต่อไปข้าพเจ้าจะเดินตามธรรมคำสั่งสอนเวรมณีเว้นเส้นทางที่ ทำให้เกิดภพเกิดชาติ แล้วเราเล่าข้าพเจ้าจะ เอาศีลห้าอย่างที่พวกเราสมาทาน ด้วยการสมาทานด้วยกายของข้าพเจ้าสมาทานขึ้นมานะสมาทานเอาเองพร้อมกัน สมาทานศีลปานา
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่เป็นธรรมะหมวดหนึ่ง เป็นธรรมะหมวดหนึ่งที่จะท่าน ยึดเอาไว้ถือเอาไว้เวรมณีเว้นจากทางของมาร เอาไว้ ถ้าเว้นไม่ได้ก็ไปติดบ่วงแห่งมาร นะจนได้นะ ต้องพยายาม ต้องพยายามเวรมณีแบบว่าเว้นเว้นเว้นโดยการประพฤติ มีกายก็อ่อนน้อมมีวาจาอ่อน หวานมีใจอ่อนโยนกับธรรมะธรรมะธรรมะเอาไว้อย่างนั้นก็มีสติ ทำปัญญาธรรมรักษาเอาอีก เพื่อให้แน่นหนามั่นคงกับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะรักษา ใจเอาไว้ด้วยศีลด้วยธรรมเพื่อใจจะได้อยู่ด้วยความปลอดภัยใจจะได้อยู่สบายหายห่วง ยิ่งทำจิตทำใจเข้าสู่ มีศีล แล้วก็เข้าสู่สมาธิมีปัญญารักษารอบรู้รอบด้านแล้วนั่นนะ เพราะใจไม่ใช่รูปใจไม่ใช่นาม ถ้าใจมันพิจารณารูปและนามได้แล้วด้วยสติสมาธิปัญญาแล้วใจไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม นั่นมโนคือใจนะสภาพใจคือสภาพรู้ นั่นนะ ให้แยกจากรูปและนามทั้งหลายนั่นนะจะเห็นความปลอดภัยอยู่ที่ไหนสบายหายห่วงได้ อยู่ที่ใดก็สบายหายห่วง อย่างน้อยจะยังพ้นไปไม่ได้ ก็มีมนุษย์สมบัติสวรรค์ พระนิพพานสมบัติเป็นที่หวังเป็นที่หวังอยู่แล้วนะตาม พระธรรมคำสั่งสอนที่เรา สมาทานมาแล้วนั้นนะอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย แล้วก็ให้อุบายเป็นอาหารของจิตใจไปพร้อมกัน เรามีทั้งชีวิต เรามีทั้งจิตทั้งใจต้องดูแลหล่อเลี้ยง ด้วยความไม่ประมาทในเส้นทางของชีวิตก็ไม่ประมาท โดยเฉพาะเส้นทางของจิตของใจไม่ควรประมาทเป็นอย่างยิ่ง เพราะเราประมาทมาแล้ว ในยุคของภัทรกัป ในยุคที่มันมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกนี้5พระองค์4พระองค์มาแล้วผ่านไปแล้ว ก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ดียังได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาเห็นร่องรอยได้ยินพระธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า ถ้าเราประมาทอีกก็จะผ่านไปอีก เลยใครจะไปกับพระพุทธเจ้าองค์ไหนเมื่อไหร่ใครจะมาโปรดพวกเรา พระเจ้าองค์ไหนวิเศษขนาดไหนก็เถอะ พระผู้เป็นเจ้าผู้จะดีขนาดไหนวิเศษขนาดไหนก็เถอะถ้าเราไม่น้อมพระธรรมคำสั่งสอนมาประพฤติปฏิบัติ ขจัด หรือว่าเลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้วไม่มีทางที่จะพ้นวัฏจักรวัฏวนไปได้ มองเข้ามาหาตัวเอง เรามาเกิดเพราะอะไรเพราะกรรมมีอำนาจมาก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือการกระทำดีชั่วสูงต่ำดำขาว ในโลกทั้งสามนะอยู่ในอำนาจของพญามัจจุราชอย่างที่ว่านี่แหละนะ ยังไม่ได้ไปพระนิพพานนะเพราะเรายึดรูปยึดนามยึดกิเลสตัณหาอาสวะ เป็นเครื่องฉาบทาเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องที่ทำให้มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย พึงพอใจ พึงพอใจฉะนั้นพวกเราพึงพอใจกับ ดักหรือตาข่ายของพญามัจจุราชเขาก็จะจับเอาไว้อย่างนี้ล่ะ เหมือนหลวงปู่มั่นท่านว่าภพทั้งสามเป็นที่อยู่ของเรา <laughs> เป็นเรือนอยู่ของเรา เพราะเราสนใจเพราะเราไม่ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นั้นท่านจะปลดท่านจะ ให้เราปลดให้เรา เปื้องบ่วงหรือว่าหาทางหนีหาทางทำลาย พิจารณารูปเป็นต้น พิจารณานามให้มากเป็นต้น นามก็คือรูปก็คือรูปกายของเรานี่แหละเป็นต้น นามก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นต้นนะที่เราเกี่ยวข้องอยู่ทุกวี่ทุกวันแน่นอนหลับมันก็ฝันเกี่ยวข้องกับรูปกับนาม ไม่เกี่ยวข้องท่องเที่ยวอยู่นี่แหละนั่นแหละพระพุทธเจ้าสี่พระองค์ที่ท่านชี้อยู่แล้ว ท่านสอนอยู่แล้วก็ยังไปไม่ได้ก็เพราะเรา มีแต่อธิษฐานไหว้วอนขอพร อย่างนั้นอย่างเดียวไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติมันไม่เห็นภัยในโทษตรงนั้นนะ ฉะนั้นเราจะท่องเที่ยวในภพน้อยภพใหญ่หรือว่าอยู่ในบ่วงหรือในตะข่ายของพญามัจจุราชอยู่เท่าไหร่นะ ไม่เกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายไม่เกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายนะเมื่อในพิจารณารูป ให้เห็นตามความเป็นจริงของรูปไม่ พิจารณานามให้เห็นไปตามความเป็นจริงของนามที่สัมผัสแล้วแล้วเล่าเล่า เห็นทางตาได้ยินทางหูที่ได้สัมผัสทางจมูกที่สัมผัสทางลิ้นที่ได้ สัมผัสทางกายที่เกิดขึ้นทางจิตทางใจเป็นต้นแล้วแล้วเล่าเล่าก็ไม่มี ธรรมมันเป็นสิ่งที่พาแยบยายไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันเกิดมันดับ โยซ้ำๆซากๆเพราะความเกิดกับความดับเป็นของคู่กันคู่กันแต่ปันหนึ่งว่ามันไกลเกินเอื้อมทั้งที่มันอยู่กับ ที่เราสัมผัสอยู่แล้วแล้วเล่าเล่าก็เพราะเหตุใดก็เพราะเราไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะ ไม่มีธรรมเป็นเครื่องแยบคายเปรียบเทียบไม่มีปัญญาเป็นเครื่องแยกแยะ จึงไม่เห็นธรรมที่ปรากฏอยู่ ทั้งที่ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับพวกเราทุกคน ทุกภพทุกชาติมีอยู่ทั่วไปในโลกใบนี้ทั้งโลกทั้งสามก็มีอยู่แล้ว แต่ไม่เกิดความแยบคายไม่เกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย เพราะว่าเหตุที่พญามัจจุราชมันแยบคายแยบยนจริงๆนะ แล้วก็หลงเครื่องมาหลอกลวงสิ่งที่มันล่อลวงเอาไว้อยู่ อาศัยเพราะเราสิ่งอาศัยนี่ถ้าเราคิด เปรียบเทียบนะถ้าเป็นธรรมมันก็มีอยู่แล้วในตัวของมันในโลกก็พิจารณาเป็นธรรมก็เป็นธรรมถ้าพิจารณาเป็นกิเลสก็เป็นกิเลสนะ เสียงก็เหมือนกันกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ก็เหมือนกันส่วนอดีตส่วนอนาคตส่วนปัจจุบันทั้งส่วนหยาบส่วน กลางเลวประณีตสุขุมลุ่มลึกขนาดไหนก็เถอะ ถ้าเราไม่มีสติปัญญาก็ม้วนเสือลงไปไม่ได้นะ ไปจึงปันหนึ่งว่ามันเป็นของใหม่ของใหม่ของใหม่ อยู่เรื่อยมีของใหม่อยู่เรื่อยของใหม่อยู่เรื่อยของดีอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยทั้งที่เป็นของเก่าแล้วนะทำมันเป็นของเก่า อยู่ให้เราเหยียบย่ำให้เราที่ได้ รู้เห็นเนี่ยก็แปลว่าโลกทั้งหลายเนี่ยก็เป็นของเก่าเสียงของที่ได้ยินอยู่ตลอดก็คือของเก่า <laughs> นะแต่ทำมันเป็นของเก่าหูเป็นต้นตาเป็นต้นเขาก็ไม่ได้ยึดที่ตาได้เห็นที่หูได้ยินเนี่ยที่ได้สัมผัสที่ได้รับรู้ มีแต่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีแล้วดับไปมีแล้วหายไปทั้งนั้น เนี่ย ธรรมะประเภทนี้นะพระพุทธเจ้าท่านหาทางออกแล้วก็บอกให้พวกเราชี้ มาคือเส้นทางหรือว่าคำสอนนี่รวมแล้วคือสติสมาธิปัญญา ไม่มีขายในตลาดมีไปหาซื้อก็มีแต่ตัวหนังสือมีแต่เล่มหนังสือเท่านั้นนะ แต่ตัวสติสมาธิปัญญา พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้รู้นี่ใครจะระลึกนึกขึ้นมาผู้รู้อยู่ที่ไหน ไปหาถามใครในตลาดในรอบโลกธาตุสามโลกก็ไม่มีนอกจากน้อมเข้ามาที่จิตที่ใจของตนเอง ฉะนั้นให้มีโอปนยิโกธรรมเข้ามาอยู่เรื่อยๆบ่อยๆก็จะชัดขึ้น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 ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้น ขณะที่เมื่อคืนเนี่ยประหนึ่งว่าดวงอาทิตย์หายไปไหนพอโผล่ขึ้นแล้วเนี่ยนะขจัดเมฆหมอกแล้วก็สว่างไสวผู้มีในตาก็จะเห็นนั่นเนี่ย ถ้าเราประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนก็จะรู้ขึ้นเห็นขึ้น ได้ยินถ้ามีหูก็จะได้ยินถ้ามีตาก็จะได้เห็นมีจิตก็จะรู้สึกแยกแยะแยกแยะแยกแยะ ขจัดความหลงออกไปความหลงความลุ่มหลงสงสัยออกไปออกไป เอาพุทโธมาแทนธัมโมสังโฆธัมโมมาแทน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 เอาไว้ นะนั่นแหละทางออกจาก บ่วงของพญามัจจุราชนะ ขอให้แนวความคิดอันนี้เอาไว้อยู่ในเส้นทางก็อย่าพากันประมาท เราอยู่ในเส้นทางทั้งสองเส้นสองทางเราจะเอาเส้นทางไหน เดินนำนั่นนะ เส้นทางของพุทธะเป็นทางที่ปลอดภัยเส้นทางของธรรมะของพระอริยสงฆ์เนี่ย เป็นเส้นทางที่ท่านพาประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางที่ปลอดภัยนะพ้นไปนะ อย่างน้อยก็ได้เป็นมนุษย์สมบัติอย่างนี้แหละเป็นสมบัติที่ปลอดภัยอย่างสัตว์จากสิ่งเดรัจฉานจากภูตผีปีศาจจากสัตว์ต่างๆเลวร้ายเลวร้ายมาก็มีความทุกข์ใจพอใจในช่วงระยะหนึ่ง แต่ไม่ควรประมาทนะ ไม่ควรประมาทเอาสมบัติที่ได้มาโดยชอบธรรมบำเพ็ญให้มันถึงที่จุดหมายปลายทาง อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นนะเราจะให้พรอนุโมทนา ในส่วนบุญกุศลพวกเรานะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนเตสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิ
ติ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ชันตุสัพพะโร
โค
วิ
วินัสสตุมาเต
เต
ภ
ภ
วั
วัตวัน
ตวันต
ต
รายโย สุขีทีขายุโก
ทิ
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา
ภา
ลัง
ลังกตเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง อาเกพุทเทปัสสนานัง ทักขิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราภูปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเร อากาสามิงดานังตถตังอาคังปุญญังปวัสสติ อาคามายุจวันโนจายโสติติสุขังพลัง
ยโสจิติสุขังพลัง
อากาส
คัสสันตาตเม
ตาตเมธาวีอัคคธรรม
อาคาธรรม
สมาหิโต เทวภูโตมนุสโสวาอัคคปโตปโมชติ
อิติภวตุสาภมังคะลังรา
ติ รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ที่ภ วันตุเต
ภาวตุสัพพมังคาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพ
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
ภ วันตุเต ภ
ภาวันตุสัพพมังคาลัง
วตุสัพพ ราคันตุสัพพเทวตา
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพ
สัพพสังฆานุภาเวนะ
สัทธาโส
สดาโส ที
ติ
ภ
ภ
วันตุเต
เต